เอาละสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN เช่นเคยนะครับ ซึ่งเราก็ได้ deck มาเล่นสักทีนะกับ deck ที่เรียกว่า ยังไงดีวะคือมันเก่งแต่มันเจอ meta สมัยนี้กลมมาเลยนะกับ deck อานาแมนนั่นเองเนาะซึ่งมันเป็นอยู่ในกล่องเดียวกับแบนเน็ตนั่นแหละแต่ deck มัน โดนพวกนั้นกลมหมดเลยนะแต่เอาจริง deck นี้มันเก่งนะคือถ้าเล่นเป็นนี่เก่งเลยนะสำหรับ deck นี้นะคือ deck อานาแมนมันเป็น deck เกี่ยวกับ deck เผาหินเว้ยเผาล็อกใช่ไหม เล่นเกี่ยวกับการเปิด หัวกล้องแล้วก็สเปรย์ลงมาทำอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะอย่างเช่นตัวนี้บอกว่า ถ้าเรามี monster อันนี้เผาหินอยู่สเปรย์เป็นพิเศษได้เลยนะแล้วก็เปิด5สเปรย์4ดาวต่ำกว่าเผาหิน1ตัว ลงมาได้แบบพิเศษได้เลยนะที่เหลือเรียงไว้ใต้กล่อง มันก็จะวนๆไงนี้ไปเรื่อยนะ ส่วนไอ้นี่ตัวก็ มีอลเมน ตัวอื่นก็สเปรย์ได้แล้วก็เปิด5สเปรย์1ตัวต่ำกว่า4ดาวได้นะก็ deck นี้หลักๆก็จะใส่ deck เผาหินหมดเลยนั่นเองเนาะ แล้วก็ จะใส่เกี่ยวกับ คอคีเมลด้วยนะซึ่งผมก็งงตอนแรกว่าทำไมมัน reprint คอคีเมลมาว่ามันออกมานานแล้วไม่ใช่เหรอสรุปมันเป็นเผาหินเว้ย แล้วคือมันสเปรย์ได้แล้วแต่ตัวคือแสบๆเท่านั้นเลยนะอย่างเช่นใบนี้นะคือ ไม่ฝั่งสัญญางานเวทมนต์นะสามารถ ไอ้นี่สังเวยการใบนี้เพื่อ negate ทำลายทิ้งได้นะคือแค่ยืนบอลเฉยอ่ะอีฝ่ายใช้เวทมนต์ปุ๊บ negate ได้นะส่วนใบนี้ก็จะ negate effect monster นะประมาณนี้นะ โอเคหลักๆก็จะเปิด top หัวสเปรย์สเปรย์ไปเรื่อยนะแล้วมันเก่งยังไงพี่มันเก่งตรง มอน extra deck นั่นเองเนาะมันเรียกง่ายอย่างเช่นใบนี้4ดาวเรามี2ดาว2ดาวเดี๋ยวป่ะเนี่ยสามารถ2ดาว2ดาวนะเฮ้ยลืมไอ้สองตัวนี้เลยเดี๋ยวให้พูดทีหลัง2ดาว2ดาวนี้ก็จะเรียกไอ้ตัวไข่ <laughs> อาร์คไลท์ได้นะซึ่งอาร์คไลท์บอกว่า เมื่อมีการสั่งใช้งานเวทกับดักหรือ effect monster เราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้เพื่อ negate effect ได้ก็ทำลายทิ้งซึ่งมันสเปรย์ง่ายมากสำหรับใบนี้นะคือเรียกง่าย แถม เรามีตัว6ดาวที่เปิด5สเปรย์ต่อได้เรื่อยๆนะคือสเปรย์ปุ๊บเราก็เรียกตัว8ดาวหรือคริสตัลวิงก็ได้คริสตัลวิงมันใช้ monster synchro เนาะก็ใช้ตัวธาตุลมตัวนี้แล้วก็ synchro กับ tuner อีกตัวหนึ่ง2ดาวก็จะเรียกคริสตัลวิงได้ง่ายเหมือนกันนั่นเองเนาะก็คริสตัลวิงรู้เอฟเฟกกันอยู่แล้วนะขอไม่พูดถึงนะขอพูดถึงใบนี้อีกใบหนึ่ง ใบนี้ตัว key หลักมันนี่บอกว่า main phase เปิด top 5แล้วก็ดีด การ์ดขึ้นมือตามจำนวนการ์ดเผาล็อกที่ถูกเปิดออกมาเนาะสมมุติเราเปิดสักเจอ3ใบแล้วก็ดีด3ใบขึ้นมือนะ แถมมันไม่ target ด้วยคุณผู้ชมมันบอกว่าเราสามารถนำการ์ดอีกฝั่งที่อีกฝั่งควบคุมอยู่กลับขึ้นมือได้ซึ่งมันไม่เป็นการ target นะ แล้วก็ EFX หนึ่งรู้สึกข้างล่างไม่ค่อยใช้นะเพราะบอกว่าเมื่อเป็นกระดาษสู่สารใช้งานแล้วก็มี monster ธาตุน้ำในสุสาน negate แล้วก็ทำลายทิ้งได้นะ ซึ่งธาตุน้ำเรามีแค่สองใบนี้เท่านั้นเนาะ โดยใส่ไข่มาใบนี้เพื่อว่าโดนสเปรย์ปุ๊บสเปรย์จุ๊บจั่วหนึ่งเนาะหลักๆก็โดนสเปรย์จั่วหนึ่งส่วนสองใบนี้ เอามาเพิ่มการ normal ได้ แล้วก็ใบนี้เอามาแก้ขัด แบบเราสามารถทิ้งเผ่าล็อกเพื่ออัญเชิญ หนึ่งตัวจาก deck ได้นะสมมติทิ้ง4ดาวก็สเปรย์4ดาวตัวอื่นมาได้นะประมาณนี้เนาะ ส่วน Block Dragon ใบนี้ใครเล่น เผ่าหินก็ควรใส่เพราะว่ามันสเปรย์ง่ายคือรีมูฟเผ่าหิน3ใบ เพื่อสเปรย์กับใบนี้ได้นะแล้วก็ถ้าโดนบึ้มถือทำลายก็หาเผ่าหิน3ใบขึ้นมือ ที่ไปรวมกันแปะนะคือเก่งมากเนาะ แล้วก็จะใส่ Exceed ใบนี้ด้วยนะที่ใบนี้บอกว่าทอนหนึ่ง หาเผ่าหิน หรือว่าสเปรย์เผ่าหินจากมือในภาพรับป้องกันได้นะก็ นั่นแหละก็เอามาหา Block Dragon หรือว่าเอามาหาอุกกาบาต มารอเสียงลง เอามารออีกฝั่งสเปรย์5ได้นี่เนาะคือหลักๆก็เอามาหาสองตรงนี้แหละ ส่วน เราชอบ synchro แล้วลงหลุมใช่ไหมเรามี skill mining นะนี่ skill บอกว่านี่เป็น skill ใครก็ได้เนาะแล้วแต่คนชอบว่าใช้ตัวไหนก็ skill บอกว่า ใช้ได้2ครั้งต่อ duel เนาะแล้วก็ one more turn ในช่วง main phase เราสามารถสับ monster 3ใบกลับเข้า deck จากสุสานหรือจากนอกเกมเพื่อจั่วการ์ด1ใบได้เนาะ เข้าไปเผาหินโจหนึ่ง ก็เล่นกับ deck นี้เลยคือไอ้ตัวนี้รีมูฟไปใช่ไหมไอเนี่ยรีมูฟเราก็รี3ใบจั่วหนึ่งได้นะคือมันง่ายอ่ะมันได้จั่วหนึ่งฟรีๆเราแค่ synchro คือแค่ synchro เป็นตัวนี้ก็ล่อไป3ตัวแล้วคือมันได้แน่นอนอ่ะประมาณนี้เนาะ ส่วนเวทกับดักก็กับดักไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าเรามีในเกรด1ในเกรด2ในเกรด3เรื่อยๆนะก็เลยไม่ใส่กับดักนั่นเองเนาะ ส่วนเราใส่แค่เวท2ใบนะอย่างอนาแมนใบนี้ที่สามารถชุบ เผ่าหิน แบบพิเศษได้นะ แต่ถ้าเราชุบอนาแมนก็จะเอา monster จาก deck มาแปะ top deck ได้เพื่อที่จะได้การันตีสเปรย์ได้แน่นอนเนาะ ส่วนไปต่อมาเป็น Move of Equip นะคือใส่ไว้ช่วงนี้มอนเยอะเป็นพิเศษแบบอีกฝั่งสเปรย์3ตัวจับคว่ำให้หมดเลยนะก็ ผมไปแลก SRD มา2ใบแต่ที่แรกผมไม่มีนะใบเนี้ย <laughs> แบบต้องลงทุนไปแลกมาแล้วก็มันดีจริง ก็แนะนำให้มีติดไว้ใน ID เนาะโอเค มา พูดมากทำเพลงไปดู replay กันดีกว่า ว่ามันเล่นยังไงแล้วก็ deck นี้เป็น deck ที่ ใช้ความอดทนสูงเพราะว่าเราเล่นอยู่คนเดียว <laughs> ลำอยู่คนเดียวเราลำอยู่คนเดียว แบบเราต้องทำให้ถึงเป้าหมายให้สำเร็จเนาะก็ลำไปเรื่อยๆจนได้ บอร์ดที่เราต้องการนั่นเองเนาะ ก็นี้เป็นเล่นตอนก่อน KC จะมาเนาะก็ คือวันก่อนเราก็ไลฟ์ KC ไปไง ไลฟ์ KC ไปแล้วเล่นอนาแมนเราไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะ
運も実構えろ。
อันนี้เจอฮีโร่โอเค
お前がデュエル。
มา
行くぜ。
แล้วก็ deck นี้ไม่ต้องกลัวนะเราเล่นมอทันน้ำถูกปะเราไม่ต้องกลัว super fusion รวมนั่นเองเนาะถ้ากลัวก็กลัวแค่ธาตุหินเท่านั้น ประมาณนี้ โอเคคูเกอร์มา เขาเดินจั่ว ไม่ว่าแล้วก็ลงตัวนี้ไปนะ แล้วก็เขาควบคุมเผาหินอยู่สเปซพิเศษได้เลย นี่เปิด5เหมือนเดิมเปิด5เนี่ยมันชาร์จตัวเนี้ยตัวเปิด5เนาะสเปซ1ตัว แล้วก็ซิโก้เป็นตัวนี้มาเนาะ ตัวนี้เมื่อเห็นคนอื่นสเปซ ไม่ได้ต้องบอกว่าเมื่อเห็นเผาหินลงสื่อสาร ที่ไม่ใช่ damage step ก็จะสเปซแบบพิเศษได้แล้วก็เมื่อสเปซแบบพิเศษก็หา เทคเกี่ยวกับคอกคิเมลขึ้นมือ ก็หาไว้นี้ขึ้นมือ แล้วใบนี้ชุบ ชุบมาแล้วก็แปะ top deck การันตี ลงตัวนี้มา เปิด5ต่อ เปิดต่อ เจอซิงโคเจอจูเนอร์สเปซจูเนอร์มา ไม่ใช่จูเนอร์เป็นตัวนี้เอ็กซีเป็นตัวนี้ต่อ สเปซ ทอนหนึ่งเซิร์ขึ้นมือเซิร์บล็อกดาวก็ขึ้นมือ แล้วนี้เปิด5เปิดเช็คเฉยๆนะ เรียงเหมือนเดิม จุ๊บ เรียกตัวนี้มา เปิด5เจอ5ใบดี5ใบขึ้นมือ จุ๊บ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  มูฟ3เชบล็อกมาเต็มบอร์ด แต่ผมก็งงนะทำไมเขาไม่กดเทคอัพแล้วก็เลเวล10อันนี้ก็งงเหมือนกันนะ ถ้ากดป่านนี้เขาน่าจะขัดเราได้ช่วงหนึ่งนะแต่เขาไม่ได้กด โอเคตอนนี้เจอ Black Rose นะแต่ไม่รู้ว่า เขาเล่นยังไงแล้วก็คือเขาลง อะไรไม่กี่ใบเอง
使いこなし。もう呪われ。デュエル。行くわ。さあ、モンスターを。私はターンを終了。
ลงมาลงแค่เนี้ยเขาลงแค่เนี้ย ลงมา มีท่าหินอยู่สเปซพิเศษ แล้วก็ไปนี้เปิด5เปิดให้เรียบร้อย สเปซพิเศษ วันนี้สเปซพิเศษโจ1แล้วก็ซิงโค เป็น4ดาวนะ แล้วก็ชุบ แล้วก็แปะ top deck ไว้ ซิงโคต่อ วันนี้เปิด5เหมือนเดิม เปิดเรียบร้อยสเปรย์มา
見せてやろう。モンスター効果発動。
วันนี้เปิด5เหมือนเดิม <laughs> ไล่เปิดไปเรื่อยๆนะตอนนี้
いでよ。
こんなこと。
โอเคเรียบร้อย <laughs> ประมาณนี้นะ ก็งงทำไมเขา ไอ้นี่ลงตัวเดียวแบบงงๆคือไม่บอกอะไรเลยนะ คือเอาจริงในแรงผมก็เจอฮีโร่บ่อยมากเพราะว่าฮีโร่มันเป็น deck ที่แจกฟรีในผู้เล่นใหม่แล้วเขาก็ไล่ใส่โค้ดกันก็ได้ deck ฮีโร่มันแบบฟูๆแล้วนี่เนาะก็เลยเจอฮีโร่เยอะเป็นพิเศษในช่วงนี้
その挑戦。デュエル。
แต่เขาเริ่มก่อนอีกแล้ว
行くぜ、俺には。
ทิ้งสเปรย์เหมือนเดิมเลยนะ เหมือนเดิมเป๊ะ
魔法カード融合現れろ。
ฟิวชั่นเป็นทอร์นาโดทำไม
モンスターを融合召喚。モンスター効果発動。モンスター効果発動。
เขารีบอ่ะอันนี้เขารีบแล้วเนี่ยตอนนี้
魔法カード発動。
ในออฟฟิวชั่น
現れろ。
เรียกคูเกอร์มา
モンスターカードをセットする。
บอมหนึ่ง
手札からフィールドターンエンド。
แต่ในโคเวเล่ด้วย นาน่าเขากดซูเปอร์ฟิวชั่นไม่ได้แล้วนั่นเองเนาะ
ドロー。いでよ。
ลงแบบปกติ
モンスター効果発動。
แล้วก็ทิ้งเพื่อ normal เพิ่มได้นะ
いでよ。
อันนี้ลงแบบปกติ
モンスターを召喚。現れろ。エクシーズ召喚。
Exceed เป็นตัวนี้
モンスター効果発動。
ตัวนี้ทอนหนึ่ง search search ตัวนี้ลงมา
モンスター効果
วันนี้เห็นเผาหินสเปรย์เป็นพิเศษ
現れろ。モンスター効果発動。
เปิด top 5เหมือนเดิม เตะตัวนี้มาตัวนี้ลงมาโจหนึ่ง
現れろ。モンスター効果発動。モンスター効果
แล้วก็วันนี้เห็นอนาแมนตัวอื่นสเปรย์เป็นพิเศษ
現れろ。モンスターを特殊し、いでよ。
ซิงโค
シンクロ召喚。モンスター効果発動。俺はこの時を待っていた。
โอเคโดนในเกต ไม่เป็นไร
リバースカードオープン。モンスター効果発動。
อันนี้เปิด5ต่อนะ
現れろ。モンスター効果発動。
อันนี้สเปรย์พิเศษ search หนึ่งตัว
見せてやろう。
ซิงโครเป็นตัวนี้
シンクロ召喚。見せて。
แล้วก็รีกอง ในโคเล่มันไม่อันนี้ไม่ให้ยุ่งกับหลุมใช่ปะล่ะแต่เรากด
モンスター効果発動。
skill นะไม่เกี่ยว เปิด top 5เจอกี่ใบ2 3 4เจอ4ใบดี4ใบขึ้นมือ เรียบร้อย
手札より魔法か現れろ。
ชุบนี่ต่อ
モンスターをとバトルだ。やれ。ダイレクトはこれでお前のライフ。簡単に。
เรียบร้อย โอเคมีอะไรไหม เอาจริงก็ไม่อยากให้ดูเยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเพราะว่าเราก็ไล่เปิดให้แค่นี้มันก็นานแล้วถูกปะ คือมันเด็กนี้มันช้าตรงที่เปิดท็อป5นี่เนาะมันเลยเสียเวลาตรงนั้นนิดนึง
面白いもの。
โอเคเจอ skill นี้นะอันนี้ผมเดาว่าเป็นสกายตอนแรก
構えろ。さあ来いよ。デュエル。俺のカードをセット。ターンエンドだ。
และเขาหมอบหนึ่งซะด้วย
ドロー。いでよ。
ไม่เป็นไร
モンスター効果
ลงมาอันนี้เจอสเปรย์
いでよ。モンスター効果発動。
เปิด top 5
いでよいでよ。
ตั้งไปตัวนี้ก่อนนะเพราะว่าจะได้
シンクロ召喚。
negate ได้
残念だったな。
เนี่ย negate เลย
モンスター効果発動。オープン。トラップ発動。
negate
手札より
ชุบหนึ่งตัว
魔法カード発動。いでよ。
แปะ top deck ไว้
モンスターをモンスター効果
อันนี้สเปรย์แบบพิเศษ
見せてやろう。現れろ。
ซิงโคไปตัวนี้
シンクロ召喚。モンスター効果発動。
อันนี้ก็เปิด5
現れろ。
สเปรย์ตัวนี้ตัวหนึ่ง
モンスター効果見せて。
แล้วก็รีกอง
モンスター効果発動。
เปิด5สเปรย์ต่อ
見せて。モンスター効果発動。いでよ。シンクロ召喚。
นี่ตัวนี้มา
モンスター効果現れろ。
ลงมาต่อ
いでよ。
เอ็กซีด
エクシーズ召喚。悪。
ไม่รู้เลยเขาเล่นเด็กอะไรยังไม่รู้เลยนะตอนนั้น โอเค ดูเอลสุดท้ายดูเอลสุดท้ายสุดท้ายก็ดูให้หมดนะ อันนี้เจอเด็กเทพลานั่นเองเนาะ โอเค คือหลักๆก็
この弱肉強食。
เปิดให้เจอแค่นั้นพอ
デュエル。俺のカードをセット。ターンエンド。俺のターン。現れろ。
ลงแบบปกตินะ
モンスター効果発動。
แล้วก็สเปรย์พิเศษ
見せてやろう。モンスター効果発動。
เปิด 5
いでよ。
สเปรย์1ตัว
見せてやろう。
ซิงโคเป็นตัวนี้เลย
シンクロ召喚。モンスター効果発動。
แล้วก็เปิด 5เลย ถ้าเขาขัดตอนนี้เราก็มีบล็อกดราก้อนมาอีก ดี2ใบ
現れろ。
ลงไปนี้มา
見せ
ดีกอง
手札より魔法か現れろ。
ชุบ แปะ top deck
モンスター をモンスター効果発動。
อันนี้ชุบโจหนึ่ง
モンスター効果
ไปยิ่งไงนาแมนลงมา
いでよ。モンスター効果発動。
อันนี้เปิด top 5เฉย เรียงไว้ใต้กอง
いでよ。
ซิงโคเป็นตัวนี้ต่อ
シンクロ召喚。モンスター効果発動。
ตัวนี้เปิด top 5เหมือนเดิม
見せてやろ。いでよ。
Synchro ต่อเป็นคริสตัลวิง
シンクロ召喚。バトクラえ。モンスター悪を。
ประมาณนี้ โอเคก็ตลาด deck อาราเมนก็จะเล่นแบบ อารมณ์แบบเปิด top เจอสเปรย์เปิด top เจอสเปรย์แล้วก็เสยของง่ายนะสับ deck นี้นะโดยบล็อกดากอนก็ได้เฉยฉายสักทีนะหลังจากที่เข้าเกมมา นานแล้วแหละก็จะมี deck ดีๆเผาหินมาสักทีเนาะซึ่ง deck อาราแมน deck นี้เป็น deck เผาหินที่ ยำไปไกลมากเห็นแบบยำฟอสซิลยำนู่นนี่นั่นเนาะก็อนาคตถ้ามีธีมอื่นมาก็น่าจะเล่นผสมกันได้นะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่า มันจะไปได้อีกแค่ไหนนะแต่อานาแมนมันก็มาเกือบหมดแล้วแหละโดยหลักๆอานาแมนมันอยู่ในกล่องของ Millennium Duel เนาะหลักๆเลยเนาะ แล้วก็มันจะรีพวกของคอคีเมลไว้ด้วยในกล่องของ Millennium เนาะก็ คือเปิดวนสัก2รอบก็น่าจะได้แล้วแหละส่วน ที่เหลือต้องไปหาเอาเองอย่างเช่นบล็อกดากอนที่ หาจากกล่องของ Guardian of Rock หรือว่าไปแลกบล็อกชิปได้เนาะ ซึ่งกล่องมันนานแล้วแหละแต่ส่วนใหญ่คนก็ไปแลกบล็อกชิปกันง่ายแล้วเนาะ สูกระบานี่ก็อยู่ในกล่องของซีชั่นเนาะก็รอมันลงกล่องใหญ่แล้วกันนะจ๊ะ ใส่ใบเดียวไม่เสียหายนะ ส่วนที่มัน แล้วก็บูออีคิปอันนี้อยู่ในกล่อง ไอ้นี่เมเชียเนาะก็ผมไม่ได้ SRD มาเนาะไม่ได้ไปเปิดกล่องนี้หรอก ส่วนที่จะแพงก็ในส่วนของ Extra Deck เนาะที่มันต้องใช้สามัญอย่าง ไอ้ไข่อาร์คไลท์นี่ก็แลกจากของแบนเดิลนะส่วนคริสตัลวิงก็แบนเดิลเช่นกันนะ ส่วนอานาแมน3ตัวกล่องใหม่ล่าสุดเนาะอันนี้ เป็น แคมเปญล็อกอีโบนัสเนาะหรือว่ามี ตัว UR เฉยๆก็น่าจะแลกได้ละสามใบนี้นะ ส่วนที่เหลือ3เกลออันนี้ใส่มา ติดไว้ไม่เสียหายนะคือใส่อะไรก็ได้ที่เป็นลิงก์สามัญหรือว่าเป็น synchro ที่ 4-2 ประมาณนี้ก็หลักๆก็ให้ใส่ประมาณนี้ไม่ใช่ 4-2 นี่เป็น Exceed Exceed rank 2 rank 4หรือไม่ก็ synchro 6ดาวประมาณนี้เนาะก็ใส่ติดไว้ไม่เสียหายนี่ผมใส่เพราะว่าเผื่อแบบ เคลียร์มันลงหลุมไงเพื่อที่จะได้เรียกบล็อกดากอนได้ง่ายขึ้นประมาณนี้เนาะโอเค ก็ วันนี้ก็เท่านี้แหละเนาะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเธอเองด้วยนะจ๊ะแล้วก็ พบกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า